นี่เป็นเครื่องบินของแอร์เอเชียที่เป็นลำแรกที่ลงจอดที่ท่าอากาศยานดอนเมืองหลังจากเดินทางด้วยเครื่องบินเปล่าไม่มีผู้โดยสารจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะโดยลงจอดในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะรวมทั้งหลังจากนี้เป็นต้นไปจนถึงเวลา สี่นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะเครื่องบินจำนวนอีก ยี่สิบสาม ลำจะลงจอดในพื้นที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดบริการสนามบินดอนเมืองในวันที่หนึ่งตุลาคมหรือวันพรุ่งนี้ค่ะ การเตรียมความพร้อมของท่าอากาศยานดอนเมืองในการเปิดบริการในวันพรุ่งนี้โดยได้ทำการย้ายฐานการบินจากสายการบินแอร์เอเชียจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมาลงท่าอากาศยานดอนเมืองโดยขณะนี้ทางทอทมีความพร้อมในการทำเขตการบินมีอาคารเทียบเครื่องบินสามอาคารมีหลุมจอดหนึ่งร้อยหนึ่งหลุมแบ่งเป็นหลุมจอดประชิดที่มีสะพานเทียบท่าอากาศยานสามสิบห้าหลุมจอดและหลุมระยะไกลอีกหกสิบหกหลุมจอดและเตรียมทางวิ่งสองเส้นพร้อมระบบไฟทางวิ่งทางขับอุปกรณ์ช่วยเดินทางอากาศและระบบรักษาความปลอดภัยในลานจอดแล้วโดยผ่านการตรวจสอบของกรมการบินพลเรือน ส่วนอุปกรณ์ที่ให้บริการภาคพื้นดินได้จัดเตรียมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาซึ่งหลังจากเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของคืนนี้ทางทอทจะปิดพื้นที่ห้องพักผู้โดยสารระหว่างประเทศทั้งหมดเพื่อทำความสะอาดและตรวจหาวัตถุระเบิดทางนี้ได้เตรียมมาตรการรองรับปัญหาแออัดการจราจรร่วมกับศูนย์วิทยุการบินแห่งประเทศไทยไว้แล้ว
เรามีความพร้อมในเรื่องของอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก รวมทั้งระบบที่เกี่ยวข้องอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับในเรื่องที่การรองรับอากาศยาน ซึ่งเป็นภารกิจหลักของเราอีกอย่างหนึ่ง ก็สามารถดำเนินการไปได้ด้วยความรุ่งโรจน์และเรียบร้อยนะครับโดยไม่มีปัญหาอย่างไรก็ตาม นั้นผมขอยืนยันว่าเรามีความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารอากาศยานและสินค้าในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนครับ เราได้คุยทำความเข้าใจทุกภาคส่วนแล้วเราก็จะได้เตรียมการในเรื่องการจัดเตรียมอำนวยความสะดวกให้ในส่วนที่เกี่ยวข้องไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีปัญหาข้อข้องประการใดเราก็ยังมีศูนย์หรือที่เราเรียกว่าศูนย์สั่งการประสานงานในการแก้ปัญหาแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะครับ
ถ้าในเรื่องของ traffic ที่เราจัดกันนะฮะ โดยที่เราประสานงานกันไม่ว่าจะการบริษัทท่าอากาศยานไทย ทางกรมการบินพลเรือนนะครับ และกับสายการบินในเรื่องของการจัดสล็อตเวลาในการขึ้นลง เราก็ต้องมองดูครับว่าสล็อตเวลาที่เรารองรับของสนามบินเนี่ยเราทำได้เต็มที่เท่าไหร่ แอร์เอเชียมานะฮะ ก็ตกประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนั้นฮะ ประมาณนั้นนะครับ โอ้เรารองรับได้ถึง ห้าร้อย เลยฮะนะครับ
สำหรับเที่ยวบินขาออกระหว่างประเทศเที่ยวบินแรกเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีก็คือสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ เอฟ ดี ส สามหกเจ็ดเจ็ด ทำการบินจากดอนเมืองไปบาหลี ส่วนเที่ยวบินขาออกภายในประเทศเที่ยวแรกเป็นของสายการบินนกแอร์ โดยสามเที่ยวบินด้วยกันคือไปนครศรีธรรมราช หาดใหญ่และอุดรธานี ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมให้บริการแล้วทั้งสิ้น โดยทางนี้ทางทอทได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่จราจร เตรียมให้คำแนะนำเส้นทางจราจร ภายในท่าอากาศยาน โดยเฉพาะบริเวณจุดตัดและทางแยก เพื่ออำนวยความสะดวกทางด้านสถานที่ โดยระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ จะมีโครงการมัคคุเทศก์อาสา ให้นักศึกษาสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาจีน อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการชาวต่างชาติอีกด้วย พรทิพย์ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน